สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็แต่ก็ได้กินทุเรียนแล้วนะ สุกแล้วเด้อนี่เด้อ สิพาเบิ่งเลยพี่น้องนะ เสียงดังฟังชัดเลยนะ แต่สิพาลองเบิ่งมันอ่อนหรือมันสุก มันแตกแล้วพี่น้อง อันนี้คือหมอนทองนะจ๊ะ นี่คือหมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ อืมแต่จะปอกไม่เหมือนใครนะ แต่จะจิ้มก้นมัน นี่ แบบนี้แล้วเราก็ฉีกเลยนะคะ แล้ว นี่จะแทนแทนแทน นี่สวยงามมาก สวยงามบอแต่มีฝีมืออยู่นะ มีฝีมือที่จะผ่าอยู่นะ อืม นี่ฝีมือมีอยู่นะ สุกหรือเปล่ามาเบิ่งกันเด้อ สวยงามมาก พูละแสนเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดแบบนุ่มนวล แบบประนีประนอมนุ่มนวลมาก นี่พูละแสนได้ดีนะเบิ่งเอาพูละแสน ว้าว ว้าวว้าว มีแต่แถม มีเคยติดเมื่อกี้เนี่ย ปล่อยมันสุกแล้วมันก็ปอกง่ายนะจ๊ะนะจ๊ะ อืม ไผบ่อยากน้ำข่อยบ่ไผสิอยากน้ำข่อยอยู่บ่น้อบัดนี้น้อ จ้า สุกแล้วเด้อจ้า สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ มีห้าบัวเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว สวยงาม แม่บัวแม่บัว มีห้าบัวนะจ๊ะ นี่ กินบ่บัดนี้ สวยงามบ่ สำเร็จ ผ่าได้สำเร็จ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็ผ่าได้ผ่าง่ายเห็นไหมล่ะพี่น้องเออ เรียบร้อยนะจ๊ะ ผ่าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อืมของโปรดแมงวันนะอันนี้ อะไรบัดนี้พี่น้องสำเร็จแล้วเนาะเราก็มากินกันเด้อบัดนี้